สวัสดีครับ พี่น้องกลับมาอีกแล้วนะครับของการเล่น Ghost of Tsushima นะครับ วันนี้เราจะมาทำ Mystic Quest นะครับ เป็น Quest The Curse of Uchitsune นะครับ ซึ่งเป็น Quest ที่เราจะได้ธนูระเบิดกับ Longbow มาใช้นะครับงั้นไปเราไปดูกันว่าเราไปต้องทำอะไรกันบ้างต้องเข้าจากข้างหลังอีกแล้วหรือเปล่า
Come, my lord.
ทำไมไม่ให้คุยวะ
The story of Uchitsune awaits.
ผมมันให้นั่ง โอเค นั่งก็นั่งวะ โอ้โห ดีเดี๋ยวเลย <laughs>
Long ago, an emperor and his palace were plagued by a winged demon. The emperor sent for Uchitsune, the most renowned archer of his time, who wielded a bow blessed by a kami. When the demon next came, Uchitsune was ready, longbow in hand. His aim was truer, and his arrows flew farther than any archers in Japan. Uchitsune loosed a single arrow. It pierced the demon's heart. As it fell to the ground, it cursed Uchitsune with its final breath. Soon after, Uchitsune saw the forms of the demon everywhere. His legendary bow never missed, but each arrow that hit its mark was met with a very human scream. The trail of bodies led to his capture. Though many called for Uchitsune's death, the emperor felt pity for him. Uchitsune was banished to Tsushima Island. He died years later, alone and forgotten by all but a few. The demon-slaying longbow has remained hidden here since his passing. Some say it awaits a worthy master. Others believe it still holds the demon's curse.
เราไม่แคร์อีกแล้ว Demon Curse ขอแค่ได้ใช้แค่นั้นพอ มาอยู่ตรงไหนบอกมาเลย บอกมาเลย
Cursed or not, the bow sounds powerful.
เอ้ย จินพุกถูก
Take care, my lord. The bow inspires darkness in those who seek it.
I'll bear that in mind. The question is where to begin looking.
To quiet his mind, Uchitsune often walked the coast, obsessed with the blue hydrangeas that grew there. Perhaps they'll provide a clue.
อือหือ ต้องไปหาครูอีกแล้ว โอ้ย The Coast ก็อยู่ตรงแถวตรงทะเลนะใช่ไหม โอเค ไป ไปไปไปเร็วๆขี่ม้าเลย มาจ๋าแน่ใจเหรอนี่มัน ใช่ทางนี้ ไม่ใช่มั้ง เฮ้ย
Strange.
เจออะไร แล้ว
Tomb is cracked open.
มีรูอีกแล้วที่ไหนมีรูที่นั่นก็ให้เราเข้า อุ้ย ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ จริงหรือเปล่า มีหมีอยู่หรือเปล่า อย่ามาหลอกกันนะเฟ้ย ไม่มีอะไรนะ ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเก็บธงก่อน
An island surrounded by blue flowers. Uchitsune's bow could be there.
อ้าว นี่มันครูนี่หว่า
Uchitsune's resting place.
โอ้นี่มันสุสานของเขา สุสานของอิซุเนะ งั้นเราไม่รบกวนเขาแล้วกันไปเถอะ นี่อะไรวะเนี่ย อะไรบนพื้นเนี่ย เม็ดอะไร ไปดีกว่า เฮ้ยเม็ดอะไรเยอะแยะเลย เฮ้ยนี่มัน รูอะไรเยอะแยะเนี่ย โดด นี่เราเล่น Tomb Raider อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ออกมาแล้วอุ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหสะดุ้งเลย
Searching for the cursed bow. It leads only to death.
ตกใจหมดไอเวน พูดดีๆก็ได้มั้งโอ้
He wore the mask of a Tengu demon.
เล่นเอา สะดุ้งเลย
And that was warning shot. Can't let my guard down.
หมูป่า อย่านะเฟ้ย มีมีดนะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเตือนแล้วไม่ฟังนี่อุ๊ยโอ้โห เฮ้ยมันหมุนอย่างนั้นเลย นี่มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ขอให้ดู ใครมันเฟี้ยงอะไรวะ เดี๋ยวดิกำลังดูนี่อยู่ ตรงไหนอ๋อตรงนู้นใช่ไหมนู่นน่ะ โอ้โหไกลเลยว่ะ โอ้โหต้องอ้อมไปแบบ ไกลอ่ะ โอเค อะไรอ่ะ เขาจะดูแมป เขาจะ อ้าวมันโดดใหญ่เลยเว้ยจะสู้หรือเปล่าเนี่ยตกลงโดดใหญ่เลย เอ้ย เสียบถึงแล้วยังวะตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ยังอีกไกล เฮ้ยน่าจะใช่นี่ไงใช่ตรงนี้ไง เฮ้ยถึงแล้วโอ้โห ถ้ำ หวังว่าคงไม่มีฉลามนะ โดดเลยฟุ๊บ ฮิโยชิเจ้าอยู่ในนี้ใช่ไหม เอาลองโบมาให้ข้าซะดีๆ อะไรอ่ะอีกครูหนึ่ง
A mountain surrounded by blue flowers.
Oh my god
Uchitsune's bow could be there.
นึกว่าจะได้แล้วโอ้ย ยังอีกไกล โอ้ยโอ้โหยิงอีกแล้ว
Continue your search, and Tsushima will fall.
สองครั้งแล้วนะ
Enough!
เว้ย
This is your last chance.
Speak plainly!
Leave the bow alone.
เดี๋ยว เจอกันเดี๋ยวเจอกัน สองครั้งแล้วนะเว้ยสะดุ้งเนี่ย แหม ไม่มีเกรงใจกันเลย โอ้เจอแล้วดอกไม้สีฟ้าโอ้โหวิ่งมาตั้งนาน เฮ้ย ต้องปีนหรือเปล่า มันมีที่ทางขึ้นอ่ะ ดอกไม้สีฟ้า นี่ทางนี้แหละถูกต้องแล้ว เฮ้ย นี่เราเจออะไรวะเนี่ย สุสานโบราณ ใช่ไหม มีทางเข้าหรือเปล่ามีรูหรือเปล่า ต้องหารู ไม่มี เอ๊ะ โอ้ เฮ้ย นี่มัน ใช่ ลองโบใช่ไหม
The bow must be there.
นี่ไงอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยไอ้บ้าโอ้
Uchitsune's longbow.
อุ้ยใครตด โอ้โหมึนเลย นี่อะไรวะ เนี่ย
Where am I?
The bow is cursed.
โอ้โหเลือดเต็มตัวเลย
You will see nothing but death to the end of your days.
อย่า อุ้ยหน้ากาก เอาไงวะเนี่ย ต้องสู้ใช่ไหมมา เลย อันนี้มันมาจากแคลนอุชิฮะหรือเปล่าว่ามันใช้ ไอ้วิชาสะกดจิตเนี่ยมีนกบินเต็มเลย <laughs> เอ้ยอีกแล้วเจน ลบ เสียบ เอ้ย ดาบสู้กับดาบ เสียบจึกจึก
Do you not fear the demon's curse?
ไม่
First, I'll drive the Mongols from our home. After that, I'll worry about curses.
เอาใช้ดาบไฟไม่ได้เหรอ เดี๋ยว สับสับสับ
You see, the demon will halt.
อีกทีนึงตายซะอ้าว เฮ้ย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  สับ ตายอ้าวยังไม่ตายเหรออ้าว อ้าว <laughs> โอ้ยนึกว่ามันตายแล้วเมื่อกี้นี้โอ้ยอะไรวะเนี่ย บ้าจริงๆโมโหแล้วนะเว้ย
Do you not fear the demon's curse?
First, I'll drive the Mongols from our home. After that, I'll worry about curses.
นี่ฟัน
You see, the demon will halt
ตายซะเถอะ
you.
เรียบร้อย เจอวิชานี้เข้าไป เอาจินเป็นไรวะ Are you okay, Jin? Are you okay, man?
The curse of Uchitsune.
แหมน่าจะเปลี่ยนเป็น The Curse of Uchiha นะ สรุปเราได้แล้วใช่ไหมนี่โอ้โหเต็มหลังเลยเนี่ย เยี่ยมยอด ดีมาก Long bow high damage and zoom นี่มีสโคปด้วย <laughs> but long draw time โอ้ต้องใช้เวลาในการดึงนะครับ you cannot crouch while aiming โอเค Explosive arrow นี่ shot by the longbow explosive moment after impact igniting bystanders เป็น AOE explosive นะครับ ลองดูหน่อยไหม Hold L2 ใช้ longbow เนี่ยแหละ ต้องแล้ว เอา ยิง ลองดูดิ ไม่เห็นมันระเบิดเลย อ๋อต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน อี นี่ โอ้โห สวยงาม จบแล้วใช่ไหม quest นี้ โอ้เยี่ยม โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ ได้ แหม่ธนูมา longbow มาใช้ อย่างงาม เอาไว้ คลิปหน้าเรามาทำอีก Mystic Quest หนึ่งนะครับ ต้องไปหาจุดเริ่มต้นมันก่อน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ